สวัสดีครับรายการคัมภีร์วิถีรวยบ่ายๆแบบนี้จะได้พบกับเรื่องราวที่จะทำให้ท่านเห็นช่องทางการทำมาหากินค่วามมั่งคั่งความร่ำรวย
สวัสดีค่ะรายการคัมภีร์วิถีรวย ใช นะคะ ติดตามทุกบ่าย 2:30นะคะถึงบ่าย 3 โมงค่ะแล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ
จะบ้าเหรอเพิ่งจะมาอุ้ยตอนนี้หอมจังเลยอ่ะหอมอะไรอ่ะคุณรัชนีหอมอะไรอ่ะฮะ
เอาละ โอ้ ฮะ
ทางนี้เลยค่ะจั๊บจั๊บค่ะ
จับจับหอม
อุ้ย
ค่ะ
จับจับไม่เคยรู้จักเคยรู้จักแต่จุ๊บจุ๊บแหมจุ๊บจุ๊บ
พอรูปหล่อ
ทำไม ไม่ใช่เราสมัยใหม่เวลารู้จักกันแล้วก็ โอเค
bye bye
bye bye จุ๊บจุ๊บ
อ
เรื่องธรรมดาไม่มีอะไร
๋ อแต่เดี๋ยวนี้ต้อง bye bye จับจับแล้ว
จับจับ
เพราะว่านี่คือ
มันคืออะไรฮะ
มันคือก๋วยจั๊บอุบลค่ะ ซึ่งเป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป
ก๋วยจั๊บอุบลมันเป็นอาหารเวียดนามใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นอาหารที่มีเป็นต้นตำรับอะค่ะ มาจากทางโน้น
มาจากทางโน้น
ใช่ค่ะ
ก็คือก๋วยจั๊บยวน
ชิมหน่อย
ได้ค่ะ
เขินไหม
น้ำซุปด้วยค่ะ
โอ้ เขินเขินก็นี่ไงเขินโดยการชิมเส้นมันเหมือนกับไอ้นี่เนาะ เส้นมันเหมือนกับ ไอ้ขนมจีน
อ๋อ
มันเส้นก๋วยจั๊บพี่จะไปโยงไปขนมจีนได้ไง
ก็มันไม่เคยรู้ไง
คืออย่างนี้ เขาอะเคยกินแบบที่เอาเส้นแข็งๆมาต้ม นานๆ
อ๋อค่ะ
แล้ว เวลาทานยังไงฮะคุณยุ้ยครับ
ก็เปิดฝาค่ะ แล้วก็เททุกอย่างลงไป <laughs> ใส่น้ำ
ใส่น้ำร้อน
ร้อน แล้วก็รอ
กี่นาทีกี่นาที
ประมาณ 5 นาทีค่ะ ก็ได้ทานแล้ว
5 นาที
โอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
คือไม่ต้องไปตั้งไฟ
นี่เราขายเนี่ยกระปุกละเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ กระปุกโรงงานตอนนี้คือตั้งราคาไว้ที่ 40 บาทค่ะ
40 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วมีเนื้อมีอะไรไหม
โอ้ทำสำเร็จรูปอย่างนี้เลยอ่ะ
มีเนื้อมาด้วยไหม
มีค่ะมี
เอามีกี่รสมีกี่รสเนี่ยที่ตั้งๆอยู่เนี่ย
ตอนนี้มีสูตรต้นตำรับรสเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วหลังจากนี้ก็
ต้นตำรับ
อืม
จะมีการพัฒนาต่อไปค่ะ
ข้างในก็จะให้พวกเครื่องปรุงมาอย่างนี้
อืม
ใช่ค่ะเครื่องปรุงแล้วก็มีหมูยอ
ถูกไหม มีอะไรบ้างครับเนี่ยเครื่องปรุง
อันนี้คือจะมีพริกนะคะ แล้วก็มีหอมเจียว
หอมเจียว
ค่ะ แล้วก็มีผง
ฮะ
แล้วก็มีหมูยอ
อืม
เส้นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งค่ะ แล้วก็จะมีแบบจริงๆนี่จะมีแบบซองด้วยนะคะ
มีชนิดซอง
ซองแบบแต่คือแพ็กเกจเนี่ยเป็นคือตอนนี้จะเป็น StartUp อยู่นะคะ หลังจากนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปให้มันดูดี
อืม
เหรอ
กว่านี้ ใช่
นี่
โอ
ดูเส้นเขา
้ อ๋อลักษณะมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทำซะสวยเลย
อ๋อเข้าใจทำเนาะอันนี้เราทำเป็นสำเร็จรูปแบบนี้มานานหรือยัง
เริ่มทำตอนประมาณปลายปีที่แล้วค่ะเพราะว่านี่คือเป็นการวิจัยค่ะ
ก็ไม่นาน
จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อืม โอ้เหรอครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
วิจัยว่ามันจะเก็บได้นานได้ยังไงอย่างนั้นป่ะ
วิจัยคือ สามารถที่จะนำเส้นเนี่ยค่ะเพราะ
เบา
หืม
ปกตินี่คือต้องใช้เส้นต้องคือถ้าเกิดจะต้มทานก๋วยจั๊บเนี่ยค่ะ
เอา
จะต้องตั้งเตา
ๆค่ะ ใช่
แล้วก็ใช้เวลานาน เพราะต้องแช่น้ำก่อนใช่ไหมคะแต่ว่านี่คือต้มน้ำแล้วก็ทานได้เลย
อ่า ใช่ใช่
แล้วมีขายที่ไหนฮะคุณยุ้ยผมไปตลาดไปโมเดิร์นเทรดไปห้างยังไม่เคยเจอ
ก็คือให้เป็น
ในอนาคตค่ะจะมีใช่ค่ะใช่ค่ะเพิ่งทำขึ้นมาถึง
อ๋อเหรอเราเพิ่งทำขึ้นมา อุ้ย แต่ดูแล้วประสบความสำเร็จได้เลยนะเนี่ย
เพราะว่ามันทันใจเหมือน
ขอบคุณค่ะ
นะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่นี่เป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใจเย็นๆนะคะพี่
อร่อย
อย่าวู่วามค่ะ
แบบคัพนี่ก็สามารถที่จะพกพาไปได้ทุกที่ใช่ไหมคะหรือถ้าเกิดว่าคนไหนชอบแบบซองอาจจะประหยัดลงมาหน่อยนิดนึงเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ใส่ความไปเก็บใช่
ก็ไปใส่ถ้วยที่บ้านได้
เออ
ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะใช่
ก็น้ำร้อนเหมือนกัน
ครับที่บ้านคุณยุ
อ๋อ
อันนี้คือก็เติมน้ำค่ะเหมือนกั่น
นี ก็เติมน้ำเหมือนกันก็คือ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องต้มไม่ต้องตั้งไฟก็จะได้เส้นอย่างนี้เหมือนกันนะคะ
คือที่บ้านคุณยุ้ยเนี่ย ทำร้านอาหารก๋วยจั๊บอยู่แล้ว
คือจริงๆแล้วพื้นฐานไม่ใช่ทำก๋วยจั๊บค่ะแต่ว่าก็เบี่ยงเบนมาทำตอนก่อนหน้านี้ทำก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ
เหรอ อืม อ่า
ก็พอมีประสบการณ์ในด้าน
โอ้เบี่ยง
เออ
นี้
เบนแล้วได้ดีเนาะ
ก็สำหรับตัวแทนนี่คือรับอยู่ค่ะ
เออ
แล้วก็
ให้ลงชื่อไว้ก่อนไหม
มีลงชื่อมีเข้ามาแล้วค่ะตอนนี้มีทั่วประเทศ
โอ
โอ้
แต่ว่าคราวนี้ด้วยความที่เรา
้
concern เรื่องมาตรฐานนะคะเราก็เลยอยากจะได้
อ่า
มาตรฐานทางอาหารองค์การอาหารและยา
ให้ได้เรียบร้อย
ก็คือได้อย.
ใช่
ก่อน
ก่อน
ใช่ค่ะ
พอได้อย.เสร็จก็จะรับตัวแทนจำหน่าย
ใช่ค่ะ
จะขายเลยปึ้งเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะ
พร้อมกันทั่วประเทศ
เออ
ว่าตอนนี้มีถึงต่างประเทศด้วย
เหรอ
เออ
โอ
นี่
้
อย่างถังนี้พี่กัมพูเหมาะ
อันนี้ถังนี้ขายให้ใครครับทั้งหมู่บ้านนี่ไงฮะ มันมีแพ็กเกจจริงๆเหรออย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะนี่พิเศษเฉพาะงานนี้ค่ะก็
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เลยเอามาโชว์ค่ะ
ผมนึกว่าโอ้ยถังใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ ไปกินกันทั้งบ้าน
เออ
ก็คือมีไซส์เดียวขนาดเดียวนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะมีไซส์เดียวขนาดเดียวแล้วก็มีแบบซองตอนนี้ซองกำลังออกแบบอยู่ค่ะก็จะดูสวยงามกว่านี้
ครับ เออ ครับผม
โอ้สุดยอดเลยนะ
แล้วคุณยุ้ยพอถ้าทำอันนี้สำเร็จนี่จะมีต่อยอดไปอย่างอื่นอีกไหม
มีค่ะแต่ว่ายังอยู่ในแนวเส้นอยู่ค่ะเพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังทำโรงงานที่ผลิตเส้น
อ๋อ ครับ
เส้นอะไรคะ
เรามาทางเส้นละเส้นก๋วยจั๊บอะค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วยังไง
ก็จะผลิตเส้น
ขายเส้นให้คนรับเส้นไปอีกทอดหนึ่งหรือยังไง
เราก็จะ
เดี๋ยวถ้าผลิตเส้นจริงๆนะขอเหมาเลย
ทำไมอ่ะ
เป็นคนไม่ค่อยมีเส้นไง
อ๋อ
ก็เลยอยากจะได้มาไว้เยอะๆหน่อย
ก็ทราบว่าล่าสุดเงินเดือนไม่ขึ้น
ฮะ
ขั้นก็อยู่ที่เดิม
ฮะ
<laughs> ไม่มีเส้น
ครับ
<laughs> อะไรงั้นนะอ๋อนี่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเหรอคะ
เอ้ย
ไม่ได้เหรอคะ
พอแล้วผมก็พูดเฉยๆ
อ๋อ
แม่นะฮะอ้าว
สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะ
หรือว่าบอกเบอร์ได้อีก
ไหนคุณยุ้ยอยากจะฝากอะไร
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนเข้าไปดูข้อมูลนะคะของก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปก๋วยจั๊บอุบลนะคะ
ครับ
นี่เป็นคนอุบลแท้ๆเลยค่ะแล้วก็รสชาติ
แมนบอดอ คนอุบลแท้ๆบอ
ว้าวเล่าเบิ้ง
แม่นอีหลีค่ะ
แมนติโอ้ยนางเอ้ยคือมาผูกจบผู้งาม
แม่น
คนอุบลเป็นอย่างคือขาว
เนาะ
คนอุบล
แท้คนอีสานขาวอย่างเงี้ยเชื่อไหมคะคนอีสานต้องสีอย่างนี้นี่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 ออกไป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 
เออ ครับ ไหน
นี่สีอย่างนี้คนอีสานเอาชูมือขึ้นมา นี่ค่ะคนอีสานนะคะ
คุณรัชนีคุณไม่ใช่หรอก
ทำไมอ่ะ
จมูกคุณโด่งไป คุณยุ้ยเขาใช่
อันนี้ก็
เนี่ยกำลังพอเหมาะ
คือ อ๋อนึกว่าทานข้าวเหนียวเยอะป่ะคะ
ไม่กำลังพอเหมาะเลย
อะไรก็ดี
เนาะเอา
เอาฝากไว้
นะฮะใครสนใจ
ได้ค่ะ
ฝากไว้
ก็เข้าไปเช็คข้อมูล
ใน Facebook ค่ะชื่อเพจก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปจั๊บจั๊บนะคะ
ครับ แหมทานอิ่มแล้วก็
เป็นอะไร
ง่วงนอน
ง่วง ง่วงมากเลย
หาว
หมอนมามาหน้าตาไหมคะพี่กัมพู
โอ้ย
ว่าทำไมวันนี้
โอ้ย
ผมก้าวเท้าไหนออกจากบ้านมีแต่คนดูแล
ชีวิตคุณมีแต่กินกับนอน
แบบ ชีวิตเจ๊ทำไมดูแลทำไมดีอย่างเงี้ย
นี่
ไม่เข้าใจ
คุณต่อไปคุณกินกินนอนนอน้นะไม่ต้องกระดิกกระเดี้ยตัว
โอ ฮะ ดีนะน่ะ
แบบกระดิกได้นิ้วชี้พออยากได้อะไรพยายามยก น้ำ อะไรอย่างเงี้ยสบาย
มันเกินไปไหมให้ผมขยับอย่างอื่นได้บ้างไม่ใช่นิ้วชี้อย่างเดียว
อ๋อเหรอ ถ้างั้นมาเลือกแบบ
นิ้วกลางก็ขยับได้บ้าง
จะไม่ให้ใครนิ้ว
หรือว่าอะไรก็ให้ขยับได้บ้างนิ้วชี้อย่างเดียวจะบ้าเหรอแม่
โอ้ยแสบหู
อันนี้เอาหมอนมาจากไหนคะ
อันนี้คือเป็น StartUp ที่โอเริ่มต้นเองค่ะ
StartUp อีกแล้ว
โอ้ย
ค่ะ
น้องโอ
StartUp คือเริ่มต้นธุรกิจใหม่
เดี๋ยวหนูยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เปิดเทอมขึ้นม.6 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ
อุ้ยตายแล้วม .6
เพิ่งจะขึ้นม.6 เหรอคะ
ค่ะ พี่กัมพู
17
แล้วหนูเริ่มทำธุรกิจแล้วเหรอ
ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ
ร้อนเงินหรือไงคะธุรกิจของหนูคือ
รวยเร็ว
คือหมอนและเบาะนั่งเพื่อสุขภาพเกรลาเทคโฟมค่ะ
หมอนและเบาะหนังอันนี้
เบาะหนัง
เบาะหนังนะฮะใช้กับเก้าอี้
ค่ะก็คือเบาะนั่งนี้นะคะ จะมีความพิเศษก็คือว่าตรงส่วนของก้นกบของพี่ราชินีจะไม่โดนกับเก้าอี้ค่ะ
ครับ ฮะ
จริงๆด้วย
เวลานั่งจะไม่ปวดเมื่อย
เพราะว่าอันนี้อ๋อก้นกบ
เพราะบางที
นี่มันมีไอ้นี่มัน
มีที่พิง
มีร่อง
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะมีร่องค่ะ
มีร่องตรงนั้น
อ๋อถ้ามันไปโดนกับเก้าอี้เนี่ยกระดูกเราจะไปชน
ค่ะกระดูกก้นกบชนกับเก้าอี้ทำให้เราเมื่อย
อ๋อนี่มีการออกแบบแล้วมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็มี เบาะเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ
ไหน
อันนี้
อันนี้
พิเศษมากเลยค่ะแนะนำให้พี่กัมพูนั่งเลยค่ะ
น่ารัก
เดี๋ยวหนูจะสาธิตวิธีใช้นะคะ
ครับ สาธิตวิธีใช้
ค่ะ
เกิดมามีความสุขนะเห็นไหม
<laughs> ค่ะ เวลาพี่กัมพูใช้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าอ่านหนังสือค่ะ
มีคนคอย
พี่กัมพูสามารถใช้ได้เลย
ครับ สมาร์ทโฟนมันคืออะไรคะ
<laughs> โทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่รุ่นใหม่ค่ะ
อ๋อจ้ะครับ
touch screen นะคะเต็มที่
ครับ touch screen เขาทำยังไงเนี่ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวนี้สังคมก้มหน้านะคะแล้วจะก้มหน้าก็ต้องก้มหน้าให้สุขภาพดีค่ะ
ครับ
อ
นี่ค่ะพี่กัมืพูสามารถใช้ได้เลย
ม
ครับ
ค่ะ แล้วก็
อย่างเงี้ยนะ
จะถึงเนื้อถึงตัวเนาะ
ใช้กอดได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เวลานอนค่ะ ใช้นอนได้ด้วยไม่ตกหมอนค่ะมีแขนซ้ายขวา
อ๋อ บางทีนะ เรามี iPad iPhone หรือสมาร์ทโฟนเงี้ยเรามาวางบางทีเรามาวางไว้บนตักเนาะ
อ่านหนังสือก็ได้ค่ะ
เป็นไงคะ
แล้วมันนานไม่รู้ตัวท่านผู้ชมฮะ
ร้อน
ค่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เป็นหมันกันนะเยอะนะ เป็นหมันกันเยอะรู้จักคำว่าเป็นหมันไหมคะ
<laughs> แล้ว <laughs> น้องเขาเรียนยังไม่ถึง
อ๋อเนี่ย ไม่รู้จักคุณรัชนีรู้จักไหมคะ
พวกเสื่อมอะค่ะ
เนี่ยอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะเนาะ
ค่ะ แล้วก็ตรงแขนตรงข้อศอกก็คือเราจะไม่ปวดเมื่อยลดแรงกดทับ
ช่างคิดนะเนี่ย
แล้วก็คุณสมบัติของยางพาราก็คือจะมีความยืดหยุ่นสูง
ฮะ ข้างในนี่เป็นยางเหรอ
ค่ะ ข้างในคือเกรลาเทคโฟมด้านนู้นค่ะ
เอา อ๋อเหรออุ้ยเก๋เก๋
เหรอยางพาราเหรอ
ก็คือเป็นการต่อยอดจากธุรกิจครอบครัวค่ะ
อ๋อ
โอ้โหนี่
ที่ว่ามีการส่งออกเกรลาเทคที่เป็น
เหรอ
topper อยู่แล้ว
อ๋อนี่เหรอคะ
แล้วก็โอมีความคิดว่าที่ต้องตัดเศษเหลือประมาณ 10 เซนเพราะขนาดของไทยกับไต้หวันต่างกันประมาณ
ไหน
10 เซน
เอาอันนี้
ขนาดอะไรของไทยเดี๋ยว
อะไร
ขนาด topper ค่ะ
ขนาดอะไรของไทยกับไต้หวันต่างกัน10
ขนาด topper ค่ะ
เซน อ๋อ
topper ยางพาราค่ะพี่
คอปเปอร์ยางพารา
เอา
เสร็จแล้วทีนี้โอก็เลยมีความ
เนี่ย
นี่
คิดว่านำเศษที่เหลือมาปั่นให้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเกลาเทคโฟม
ครับ
ก็คือคุณสมบัติก็คือจะมีการรองรับน้ำหนักที่ดี มีความยืดหยุ่นสูงค่ะแล้วก็สามารถปรับได้ตามสรีระค่ะ
ครับ
อย่างบางครั้งหมอนบางใบไม่พอดีสำหรับทุกคนหรอกค่ะพี่กัมพูอย่างใบนี้ถ้าพี่กัมพูนอนก็สามารถตบให้เข้ากับสรีระได้ไม่ว่า
ครับ อะไรจะคล่องจะเก่งขนาดนี้ไปเอาความคิดมาจากไหนธุรกิจเนี้ย
เก่งมาก
เกิดจากการที่เราได้สัมผัสได้ซึมซับธุรกิจครอบครัวก็เกิดเป็น passion ของตั้งแต่แรก
ครอบครัวทำอะไรนะ
ส่งออกค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคือ topper ยางพาราค่ะ
ส่งออกอะไรเอ่ย อ๋อส่งออกยางพาราอยู่แล้ว
ก็คือต้องตัดขอบเพราะว่าอย่างที่บอกพี่ไปว่าขนาดต่างกันประมาณ10
ครับ
เซนซึ่งโอเอาตรงนี้ค่ะมาต่อยอด
ก็คือเป็นเศษเศษมันใช่ไหม
ค่ะก็คือเป็นเศษยางพาราตัวนี้
ครับ
ดูดิคือจริงๆแล้วคุณแม่ต้องจ้างเขาไปทิ้งนะ
โอ้ย ทำมานานหรือยังอ่ะน้องโอ
เริ่มต้นเมื่อเดือนกันยายนปี 2558 ค่ะ
ตั้งแต่ เดือนกันยายนนี้คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงเขาสนับสนุนส่งเสริมไหม
จากการที่เรามีความคิดสร้างสรรค์คุณพ่อคุณแม่ก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนค่ะแล้วก็ได้ทาง SME Bank แล้วก็สสวเป็นพี่เลี้ยงในการทำธุรกิจ
โอ้ เดี๋ยวคุณแม่
แล้วใครเป็นคนกู้ใครเป็นคนกู้
อ๋อไม่ได้กู้ค่ะแต่ว่าเขาร่วมโครงการปั้นธุรกิจพิชิตเงิน
ไม่ได้กู้พี่กัมพูก็มีทุนมา
อ๋อปั้นธุรกิจใช่
แสน
คุณแม่ให้ทุนมากี่สิบล้านนะ
ไหม
โอ้ <laughs> ไม่ถึงค่ะไม่ถึง
ไม่ <laughs> เอาไม่ถึงเหรอ
ก็คือเราก็เริ่มจากเล็กๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเรามีการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วย
ครับแล้วเราสินค้าของเราที่ผลิตมาอย่างเงี้ย ผลิตที่โรงงานของเราเลยหรือว่าเอาไปกระจายให้ชาวบ้านผลิตให้แล้วก็เอามาขาย
มีการกระจายรายได้แล้วก็มีการของเราก็มีส่วนควบคุมคุณภาพเองด้วยแล้วก็มีส่วนของเราด้วย
ครับครับ แล้วไปขายที่ไหนฮะวางที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ขายทางออนไลน์อยู่ค่ะทาง Facebook หม่าม้านาตาแบรนด์ค่ะสามารถติดตามได้หม่าม้านาตาแบรนด์ค่ะ
อะไรนะ มาม้าหน้าตา
นาตา
อ๋อหม่าม้านาตาค่ะสำหรับชื่อแบรนด์หม่าม้านาตานะคะคุณแม่โอชื่อนาตาแล้วก็โอเรียกคุณแม่ว่าหม่าม้าเราก็ตั้งชื่อแบรนด์หม่าม้านาตาเพราะคุณแม่เป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจค่ะ
มาม่านาตา
ครับ
อ๋อนาตานี่แอบเห็นรูป
มาม้านาตา นะฮะอ๋อนี่ไงมาม้านาตาติดต่อได้ที่ไหนฮะไปเจอน้องโอได้ที่ไหน
ค่ะติดต่อได้ในแฟนเพจ Facebook ค่ะหม่าม้านาตาแบรนด์ค่ะ
ครับโอ้สุดยอดมากเลยวันนี้2ธุรกิจที่มารายการของเรานะครับเชิญนะฮะ
ใช่เอาเชิญทางนี้เลยค่ะ
คุณยุ้ยนะครับมาจากจังหวัดอุบลราชธานีส่วนน้องโอนะครับเป็นชาวกรุงเทพมหานคร
ส่วน ค่ะ
แต่ทั้งสองธุรกิจนี้เป็นอะไรที่ คนรุ่นใหม่ผลิตและคนรุ่นใหม่ทำนะครับเห็นแล้วทึ่งเห็นแล้วแบบ อยากจะมีส่วนนะฮะ ทำธุรกิจอะไรเอ้าอย่างเช่นเนี้ยเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้รับตัวแทนจำหน่ายไหม
อยากหุ้น ใช่
ในอนาคตค่ะ
ในอนาคตก็อาจจะสามารถรับตัวแทนจำหน่ายได้
ค่ะ
แม่สุดยอดทั้งสองท่านเลย
ขอบคุณคนเก่งทั้งสองท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องโอครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาละครับพักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวดีๆจากคัมภีร์วิถีรวย
ค่ะ รวย เป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย
เอารวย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 